มหัศจรรย์ไหมล่ะพระพุทธเจ้า ตั้งชื่อเลยอ่ะ นี่สกิทาไอ้นี่อนาคาไอ้นี่โสดาสกิทาคาอนาคานี่อรหันต์ นี่รูปฌานสี่นี่อรูปฌานสี่นี่นิโรธสมาบัติ นี่มหาปรินิพพาน เห็นไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะ ตั้งชื่อขึ้นมาเลย ในสมัยที่พระองค์โค่นมัน มันไม่มีชื่อนะ มหัศจรรย์ไหมล่ะพระพุทธเจ้าฉลาดนักแหลมไหมล่ะตั้งชื่อเป็นสมมุติ อย่างนั้นแปดหมื่นสี่พันกัปเป็นชื่อสมมุติ เรียนให้มันจบทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ เมื่อเรียนจบทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติก็สิ้นสมมุติ ไม่ยึด ไม่ถือ ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ นั่นแหละคือความเป็นจริง มหัศจรรย์นะลูกนะ เลิศประเสริฐที่สุดพอมันศึกษาดูปีนั้นปั๊บก็ลงปั๊บเลยนะ นั่นพอลงปั๊บแล้วก็โอ้ยลูกไม่ต้องไปพูดถึงตอนนี้เหมือนกับว่าแม้นเราตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้เราก็ภาคภูมิใจเพราะเราไม่สงสัยอะไรอีกแล้ว นี่นี่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่สะดือดง ในปีนั้นนะแล้วก็ปฏิทินนี้ยังอยู่นะลูกนะ หลวงปู่จะเก็บรักษาไว้อย่างดี นี่ขอให้พวกลูกพวกหลานเข้าใจด้วย ว่าหลวงปู่เนี่ย ไม่ได้ลงใครง่ายๆ ภาคปฏิบัติเนี่ย มันจะรู้มันจะเห็นเหนือตำรานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะตำราเป็นเพียงบัญญัติไว้เล็กๆน้อยๆแต่การรู้การเห็นมันเหนือตำรา ตำราตัวนั้นเป็นเพียงสมมุติเล็กๆน้อยๆแต่การรู้การเห็น เหนือตำราที่มหึมายิ่งใหญ่ครอบสามแดนโลกธาตุมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะไปค้านกันได้ยังไง ถ้าค้านกันก็แสดงว่าปฏิบัติไม่ถึง มันก็แค่นั้นเอง